ถนนนั้นยาวไกล ไม่หวั่นไหว ลุยน้ำ
สวัสดีครับ กลับมาเจออีกครั้งนะครับกับช่อง NA-DECH-NA นะครับ วันนี้นะครับเรามีรถนะที่เพิ่งออกใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นกระบะนะครับสำหรับสายกระบะวันนี้คงจะชอบกันน่าดูนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ Hilux Travo นะครับอ่าตัวนี้เพิ่งออกใหม่เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับ ราคาหนึ่งล้านสามแสนกว่าบาทนะครับ ตัวนี้เป็นขับสี่นะ ออปชันข้างในนะครับ จัดเต็มมากเลยนะฮะข้างในเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็มีตัวนี้หน้าจอนี่ใหญ่บึ้มเลยนะ น่าจะสิบกว่านิ้วนะครับ แล้วก็คอนโซลนี่ออกแบบใหม่หมดเลยนะครับ อ่ะพวงมาลัยนี่สวยงามมาก น่า น่าขับเลยอะดูแล้วดูดีแล้วก็วัสดุดีนะครับ ผมขับตัว Corolla Cross มานะครับ พวงมาลัยนี่วัสดุคล้ายๆกันเลยนะ จับแล้วละมุนมากนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็ดีไซน์ใหม่สวยงามแต่เป็น hard นะครับ อ่ามองด้านซ้ายมือก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ใส่แก้ว นะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นเป่าลมเย็นด้วย เก็บของได้นะครับ สามารถแช่อะไรได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเก๊ะนะครับอ่ามี soft ด้วย โอ้โห ใช้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีปุ่มเปิดนี่ที่เปิดนะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดกระจกนะฮะอ่าส่วนด้านข้างตรงนี้เป็น แมนนวลนะครับ นี่เป็นแมนนวลนะ ไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ เลยมาตรงนี้อ่าตรงนี้เป็นหน้าจอนะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มบังคับต่างๆนะครับ เอ ซี อะไรต่างๆ กดเป็นแบบเปียโนลงมาอย่างนี้นะ เท่ดีนะครับ แล้วก็มีหน้าจอเล็กๆอยู่ตรงนี้นะ กดออโต้ตรงนี้ แล้วก็มีปิดเปิดนะครับ อ่า ระบายฝ้าหน้าหลังนะครับ โอเค ตรงนี้มี ยู เอส บี ซี สองตำแหน่งนะครับ แล้วก็จะมีพวกกันลื่นนะครับ ลงทางลาดชันต่างๆนะครับ อ่า แล้วก็มีพวกเอ่อ Start Stop Engine อะไรพวกนี้นะครับไอ้มีพวกเอ่อ เอ่อปิดรถอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดนะตรงนี้นะ เลื่อนได้นะครับ แต่ไม่ได้เสียบกุญแจไม่ได้เปิดรถนะครับ อ่า ก็จะมี ตรงนี้เปลี่ยนเกียร์นะครับ อ่า ขับสองขับสี่นะ นี่หัวเกียร์ดีไซน์สวยงามดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของนะครับ อ่า แล้วตรงนี้ก็จะมีอันนี้อะไร เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี เอ่อ auto brake hold ด้วยนะครับ ตรงนี้ที่วางของกระจุกกระจิกอาจจะวางกุญแจนะ อ่า แล้วก็จะมีที่ใส่แก้วนะครับ นี่ เขียนว่า Hilux นะครับ สามารถดึงขึ้นมาได้นะ เอาเก็บของได้ นะครับ ก็โอเคนะ แข็งแรงดีนะครับ ตรงกลางมีอะไรอีก โอ้โห มีที่เก็บของนะครับ ลึกประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น อะไรเอ่ย อ๋อ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปลั๊กนะ อ่า มีปลั๊กให้เลยนะครับ ถือว่าโอเค นะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ดีกว่า อันนี้มีปุ่ม start stop นะครับ engine นะ แต่เราไม่ได้มีกุญแจนะครับ แล้วก็จะมีพวงมาลัยนะ เสร็จแล้วก็จะมีตรงส่วนนี้เป็นที่เก็บแก้วที่วางแก้วนะครับ โอ้โห ดีจริงๆเลยตรงเนี้ย ชอบชอบนะ ขับ Corolla Cross น่าจะมีนะตรงเนี้ย มันยื่นออกมาอย่างนี้เหมือนกัน มันทำได้นะเนี่ย แต่มันไม่ทำนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มต่างๆนะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ อ่า ส่วนตรงนี้ โอ้ เสียดายนะ ไม่ได้ทำเป็นโครเมียมนะ อืม เหมือนเคลือบเมทัลลิกอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มโน่นปุ่มนี่เยอะแยะเลย อ่ะ ตอนนี้ขึ้นมานั่งด้านหลังแล้วนะครับ ความรู้สึกครั้งแรกที่ขึ้นมานั่งเนี่ย รู้สึกว่าตัวเบาะนะครับ มันยังมีความชันอยู่ประมาณหนึ่งนะ แต่ก็สามารถนั่งได้นะครับ ยังไม่รู้สึกว่ามันตั้งชันจนเกินไปนะ แต่ถ้านั่งระยะไกลนี่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ต้องลอง ถ้ามีโอกาสนะครับ ส่วนตรงนี้เปิดขึ้นมานะครับ อ่า มีที่วาง แก้วนะครับ อ่า มีที่วางแก้วนะ ได้ที่วางมือนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะ อ่า ก็แล้วก็ลอยด้วยนะครับ ไม่ได้แบบมีวางไปเฉยๆนะ มีกระดูก อันนี้เรียกมีกระดูกนะครับ อ่า แล้วก็จะมีสายรัดนะครับ ทั้งหมด สายรัดมีทั้งหมดสามจุดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มีที่ล็อกเด็กด้วยนะ อ่า ที่ล็อกเด็ก ที่ล็อกเด็ก อ่า มีทั้งหมด นี่นะฮะ มีสองจุดนะครับ สามารถล็อกได้ทั้งหมดทั้งสองจุด แล้วก็ตรงนี้จะมีอะไรเอ่ย อ่า มีลำโพงนะครับ แล้วก็ ที่เปิดนะ อ่า แล้วก็ปุ่ม แค่นั้นนะครับ อ่ะ ส่วนตรงนี้มีอะไรเอ่ย มีที่ห้อยของนะ อ่า เต็มที่ได้สี่กิโลนะครับ มันก็จะมีที่ใส่ของนะ ที่ใส่ของมีทั้งสองด้านเลย เฮ้ย มีที่ห้อยทั้งสองข้างเลยอ่ะ เออ เพิ่งเห็นนะ ปกติมักจะมีข้างเดียวนะครับ นี่ถือว่าดีนะ มีสองข้างเลย นะครับ อ่ะ ตรงนี้มี Type C ครับ โอ้โห เยี่ยมเลยนะ มี Type C ทั้งหมดสองจุดนะครับ ไม่ต้องแย่งกันชาร์จ และแอร์ตรงนี้แยกอิสระสองข้างด้วยนะ เออ ผมชอบนะแบบเนี้ย บางคันชอบแบบรถจีนชอบมีอันเดียวนะ แต่แยกซ้ายขวาได้นะครับ แต่ขึ้นลงเนี่ยปรับไม่ได้นะครับ หมายถึงว่าปรับแยกกันไม่ได้ไง อันนี้คือใครจะปรับอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปิดเปิดลมนะ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับด้านหลังนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะ อ่า ดูตรงนี้อีกหน่อยลืมดูเลยนะครับ ตรงนี้มีอะไรเนี่ย โอ้ย ที่เก็บแว่นนะครับ โอ้โห สุดยอด มีที่เก็บแว่นด้วย แล้วก็จะมีตรงนี้เป็น อ่า ไฟต่างๆนะ ไฟเป็นอะไร เอ้ย แอล อี ดี อ่ะ โอ้ย ไฟเป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับ โอ้ เจ๋งเจ๋ง ไฟดูดีทีเดียวนะครับ แล้วก็กระจก นะครับ อ่ามีกระจกให้แต่ไม่มีไฟ โอ้โหเกือบจะดีแล้ว นะตรงนี้นะครับอันคนขับอ่าคนขับไม่มีกระจกนะครับไฟก็ไม่มีนะโอ้โหมันยังไงเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นไมโครโฟนนะครับสำหรับต่อบลูทูธกับโทรศัพท์นะครับ อ่าส่วนไฟเก๋งเป็นยังไงตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็ ไฟหลอดอยู่นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะโดยรวมถือว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับทรงสวยทีเดียวนะ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ยังใช้เป็นแพลตฟอร์มเก่าผสมอยู่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าก็น่าใช้แหละถ้าจะรอให้เปลี่ยนทั้งทั้งหมดเลยก็คงต้องรอสักสิบปีนะผมว่า <laughs> นะครับก็ใครสะดวกใช้ก็ใช้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าดีไซน์ด้านในผมถือว่าสวยงาม ดูแบบ tough นะแบบว่าพร้อมลุยนะ เออสวยงามมากๆนะครับและตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นที่เหยียบขึ้นหลังกระบะนะครับ จากข้อมูลแล้วรองรับได้ประมาณสองร้อยกิโลนะครับแล้วตรงนี้ก็จะมีที่เปิดด้านหลังนะครับมีที่ถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับจะทำให้เราสามารถเปิดโดยที่ใช้แรงน้อยนะครับแล้วตรงด้านหลังก็มีที่ล็อกให้มาแล้วด้วยครับสำหรับรุ่นนี้ เป็นไงบ้างครับใครสนใจรุ่นนี้นะครับอยากจะไปจัดกันบ้างผมมีเซลล์นะครับที่ผมซื้อรถอยู่นะครับเคยซื้อมาก่อนหน้านี้เป็น Corolla Cross นะน้องเขาแนะนำดีมากเลยครับแล้วก็ให้บริการหลังการขายที่ดีมากเลยอันนี้ถ้าใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับ
หากลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรถ toyota นะครับติดต่อเซลล์น้องยิ้มได้ที่ toyota เมืองสุพรรณได้เลยนะครับ
งั้นไปแล้วครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วย สวัสดีครับ